K-Pop ถือเป็นหนึ่งวัฒนธรรมความบันเทิงสำคัญที่เกาหลีใต้ส่งออกไปทั่วโลก และทำรายได้เข้าประเทศมหาศาลค่ะ ด้วยเหตุนี้ทำให้ทางการของเมืองปูซาน เมืองท่าสำคัญของเกาหลีใต้ผุดไอเดียในการสร้างโรงเรียนมัธยม เพื่อเป็นการปั้นศิลปิน K-Pop โดยเฉพาะขึ้นมาค่ะ โดยสำนักงานการศึกษานครปูซานเปิดเผยเมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะว่า โรงเรียนมัธยมที่เชี่ยวชาญด้านการให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับ K-Pop และการแสดงที่เกี่ยวข้องจะเปิดทำการในปูซานภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ค่ะ และได้กล่าวเพิ่มเติมว่าจะเปลี่ยนโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนต้นแห่งหนึ่ง ซึ่งกำลังจะปิดตัวเร็วๆนี้ให้กลายเป็นโรงเรียนรัฐ โดยจะเป็นโรงเรียนมัธยมเฉพาะทาง และจะเป็นโรงเรียนรัฐบาลแห่งแรกของปูซาน ที่จะมีการสอนโดยใช้หลักสูตร K-Pop โดยเฉพาะค่ะ ซึ่งหลักสูตรจะครอบคลุมทั้งการร้อง การเต้น การเล่นดนตรี รวมไปถึงศิลปะอื่นๆ ซึ่งจะเปิดให้ทั้งนักเรียนในประเทศเกาหลีใต้ และนักเรียนจากต่างชาติสามารถลงทะเบียนเรียนในโรงเรียนแห่งนี้ได้ด้วยล่ะค่ะ